เมื่อวันไหนวะวัชรพล ที่ยายมาวันที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำคือเขียนวันที่ไว้นะครับ นี่คือถังของจุลินทรีย์จาปลวกแต่สิ่งที่อยากจะทำจริงๆคืออยากทำโอ่งเนาะ ไม่เอาโอ่งมาเดี๋ยวเราไปเทใส่โอ่งนะครับพี่มวลจะไม่อยากใช้ถัง เพราะว่าเวลามัน เบิดประโยชน์ไปหรือว่ามันอาจจะเป็นนั่นกับพื้นดิน เราใช้โอ่งแทนนะครับ อันนี้ก็ไปซื้อที่นายทุนเนาะ เห็นบ่เจ้าไปเหยียบนั่นระวังเจ้าเจ็บท้องนั่น ลบนั่น นะครับเราทำอะไรนะครับ ก็ จะต้องบอกเจ้าที่นะครับ เจ้าปลวกจะเป็น คล้ายๆแม่พระธรณีเนาะห้องก็ได้จากดินเจ้าปลวกแต่เราไม่รู้ว่าในปลวกมีสารอะไรยังหูบ่
อะไร
รู้ไหม รู้ไหมทำไมปลวกถึงมีพลัง กัดกินย่อยไม้ได้ รู้ไหม
มีจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
มี
จุลินทรีย์มันชื่ออะไรรู้ไหม นะครับโปรโตซัวนะครับเป็นสารโปรโตซัวนะครับที่ไปย่อยนะครับก็เลยเป็นความเก่งของเขาที่อาจารย์
ตัวนี้มันติด
จักรพฤษอาจารย์เบ้นะครับที่อยู่พิจิตรท่านเอาองค์ความรู้นี้นะครับมาเผยแพร่โดยที่ บอกว่า ถ้าอยากหมดหนี้ นะให้ใช้จุลินทรีย์จากจาวปลวก
เอ้า
ท่านใช้สโลแกนนี้เลยแล้วก็ห้ามขาย ใครขาย มีอันเป็นไปด้วยนะห้ามขายเพราะฉะนั้น เราจะไม่ขายแต่เอาแม่โพธิ์ศพมาแลกเอา ที่ให้ทุกคนเอาข้าวมา1 กิโลนะครับ เพื่อที่เราจะไปขยายเชื้อต่อให้เป็นอาหารของ จาวปลวกเพราะว่าบางคนอาจจะหุงข้าวใช่ไหมครับหุงข้าวให้แข็ง หุงข้าวเหนียวนึ่งข้าวเจ้านู่นนี่นั่นนะครับแต่ทำไมเราถึงบอกว่าเอาข้าวสารหรือปลายข้าวที่ยิ่งอยากจะบอกว่าปลายเขาเดี๋ยวผู้เจ้าก็ต้องไปซื้อลงสีอีกมันก็ยุ่งยากเพราะว่าข้าวสารที่บ้านแต่ละคนมีอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ที่จริงคืออาจารย์คือ ทำให้มันง่ายที่สุด ง่ายที่สุด
เอามาตำ
เอามีข้าวสารเราจะไปตำทำไม
ให้มัน
ไม่ต้องไปตำนะครับไม่ต้องไปตำ แต่มีข้าวสารก็เอาข้าวสารมาแต่ราคาของข้าวปลายมันถูกกว่าเนาะก็พี่เนาะ
โลละ10 บาท
ใช่มันถูกกว่าแต่ทีนี้เราไม่ได้มีข้าวปลายทุกคนเด้ เนาะ ทางนี้ประมาณเนาะประมาณเอา100 ลิตร100 ถึง 200 ลิตรนะครับเราต้องใช้นะครับส่วนประกอบหนึ่งอย่างคือโอ่งนะครับให้ไปโอ่งเด้อ เดี๋ยวผมมีโอ่งไปหาโอ่งมาถังมาต้อง
โอ่งแตกเมื่อไหร่
โอ่งแตกไปหามานะครับถังไม่ต้องพลาสติกไม่ต้อง บ่เอา นะครับ ไอ้นี่ก็จะไปเทใส่โอ่งจะตั้งถังไว้แล้วจะเป็นอนุสรณ์ไว้แล้วว่าเราคิดผิดเพราะว่าเราใช้ พลาสติกนะมันเป็นพิษต่อพื้นดินนะครับ มีน้ำนะครับ100 ลิตรก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ นะครับให้เหลือช่องว่างไว้นะครับเพื่อเขาหายใจนะครับ มีข้าวประมาณ5 โลนะครับเติมน้ำอย่าใช้น้ำประปานะครับใช้น้ำทั่วไปที่เป็นตามคูตามหนองน้ำที่สะอาดพอสมควรหน่อยสะอาดไม่ความว่าไม่มีฝุ่นไม่มีตะกอนเนาะ หมักไว้7 วันนะครับมันจะออกมาแบบสี่ เดี๋ยวทดลองสูดลมหายใจก่อน เอาหนึ่งสอง เอาไม่ทำทำแม่ หนึ่งสอง
กันหายใจพอไหม
หนึ่งสอง นะครับเนี่ย พี่มดเนาะเคยเก็บศพมาที่เขาหลักนะครับถ้ายังทำยังไงจะไม่เหม็นโมบอก
ลมไม่แห้ง
เออเราไม่แห้ง พอมันเข้าเต็มปอดต่อไปมันก็ไม่เหม็น เอ๊ะรู้ไหมว่าน้ำทะเลทำไมไม่เค็มโมบอก รู้ไหม
เพราะว่าหลวงปู่ทวดเหยียบจืด
ไม่ใช่ พอไปน้ำทะเลทำไงลงไปปึ๊บ ตักน้ำทะเลขึ้นมาแล้วก็อมครับ เข้มทีเดียวก็เศร้าเข้มหรอครับ ใช่ไหมจำไว้เด้ออันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นเอาเตรียมสูดลมหายใจหนึ่งสอง นะครับ
ชื่นใจอ้าว
นี่เป็นจุลินทรีย์จาปลวกนะครับ
โอ้ยบอกฟาร์มมาเลย
ฟาร์มหาย
มาไอ้มาพี่มาดม มันคือสีเมาอยู่
กลิ่นเขาจะค่อนข้างแรงแต่ไม่เป็นไรนะครับคือเขามีประโยชน์มาก เนี่ย ไม่เหม็นแล้วเห็นบ่ อันนี้ก็จะประกอบด้วยข้าว5 กิโลนะครับน้ำแล้วก็จาวปลวกนะครับ
ส่งตัวแทนไปถ่ายรูป
เนี่ยเห็นไหม
ถ่ายใกล้
ใช้ได้ ในกรณีที่ต้องการหนึ่งย่อยฟางนะครับใช้แทนน้ำหมักพวกหน่อกล้วยนะครับรู้ไหมว่าทำไมถึง ไม่ใช้น้ำกากน้ำตาล นะครับต้องเปลืองตังค์เห็นปะกากน้ำตาลโลเท่าไหร่
กิโลละ9 บาท
9 บาท
โลละ9 บาท
ส่วนมากเป็นแกลลอนแกลลอนละ100
นะครับมันจะเพิ่มต้นทุนให้เราเนาะมันจะเพิ่มต้นทุนให้เราอาจารย์ก็เลยคิดหาวิธีที่มันง่ายที่สุด อาจารย์ก็เลยให้เอาเข่าไอ้นี่เป็นพระเอกนะครับเป็นพระเอกของโลกแห่งประเทศไทยเราเลยนะครับ ถ้ารู้จัก แล้วจะเลิกทำ EM เลิกทำทุกชนิดนะครับไอ้นี่จะเป็นตัวเพิ่มเชื้อนะครับเชื้อเห็ดนะครับ ถ้าเราได้หัวเชื้อปุ๊บเราเอาไปราดคืนเพื่อนนะ คืนจอปลวกที่เราไปเอามาไปราดคืนโคนตรงโคนต้นไปราดได้ทุกอย่างราดเสร็จแล้วเอา ใบไม้กลบไว้ นะครับราดซ้ำอีกอาทิตย์หนึ่งซ้ำอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ เห็ดโคนจะขึ้นประมาณปีละนะครับที่จับสถิติได้คือปีละ9 ครั้งเจ้าเก็บเห็ดโคนปีละ9เทื่อเจ้าว่า แต่ต้องปลูกป่านะอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อไปเห็ดก่อนไปทำดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วหัวเชื้อนี้นะครับจะขยาย เชื้อเห็ดได้ทุกเชื้อ ได้ทุกอย่างนะครับแต่เราต้องทำให้เป็นนะครับแล้วเขาจะไป มีเห็ดกินกันทุกบ้านทุกเห็ดที่เรามีนะครับสรุป ใส่ถูกได้ ไฟแช็ก21 ดอก
เทียน
1 2 3 4 5 6 7 8
นะครับเรานะครับเราจะเอาวิธีเก่าๆหมายความว่านะครับเนาะเพิ่นกับยูเขาก็มีชีวิตเป็นของเขานะครับพญาปลวกนะครับราชินีปลวกเพิ่นก็มีชีวิตของเพิ่นทุกสรรพสิ่งมีชีวิตนะครับเราต้องการ ไหว้วอนขอขมาเพิ่นว่าจะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับแต่วันนี้ ก็จะเอาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าบางคนไม่เคยเห็นเจ้าปลวก นะครับว่า ไตโคเดอร์มาเป็นยังไงว่า เชื้อขาวๆของเห็ดปลวกเห็ดโคนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหม
ตัวดูแลเขา
สงสัยไหม นะครับ ถ้าเชื้อมันแรงนะครับ มันจะปุดปุด มันจะปุดมันจะเป็นฟองขึ้นมานะครับ7 วัน นำไปใช้เสร็จแล้ว เอานะครับ เราขุดจาปลวกครั้งเดียว ใช้ได้ เบิดปีเบิดมณีศาสตร์ นะครับ เข้าใจปะ ว่าต้องไปขุดมันอีกขุดได้ครั้งขุดครั้งเดียวนะครับขุดครั้งเดียวแล้วเลยไม่ต้องไปเฮ็ดอีกเฮ็ดอีก ไม่ต้องตักน้ำมาปิดไว้7 วันใช้ได้อีก ตักน้ำมาปิดไว้7 วันใช้ได้อีก ดีไหม
เจ้าปลวกนี่เอาใส่เยอะไหมคะ
เขาเรียกว่าถึงก็เติม
ไม่
บอกเขาก็ต้องเติมมากิโล
ใช่ใช่
แต่น้ำพ่อเฮา
แต่
เจ้าปลวกเยอะขนาดไหนคะ
แต่ญาติบอกเข้มข้นอาจเติมไปหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ fix แต่หมายความว่าพูดถึงว่าสรรพคุณที่เราทำครั้งเดียวเนี่ย ทำได้ตลอดโดยที่เราไม่ต้องไปรบกวนปลวกเขานะครับ เอานางลงไม่เจ้าไปให้เนี่ยบ่ได้ว่านางเจ็บท้องนะ พนมมือขึ้นเด้อ
ขออนุญาต
เอาตั้งนะโมสามจบเด้อ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแต่ราชินีราชาปลวก ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออนุญาต อัญเชิญ ไปเป็นอาจารย์ใหญ่
ไปเป็นอาจารย์ใหญ่
เพื่อทำจุลินทรีย์จาปลวก
เพื่อทำจุลินทรีย์จาปลวก
เมื่อทำจุลินทรีย์จาปลวก เอาไปใช้ในการกสิกรรมแล้ว เมื่อสำเร็จผล ข้าพเจ้าทั้งหลายจะทำบุญมาให้ สาธุ เจ้าเห็นคนขิ้งลูกบนเจ้าจะปากเด้อเห็นบน เสียเด้ออย่าเพิ่งเสียเด้อ ลูกเอ็ดดอกครับ คาถาคือมันจมปากจมพ่อเหรอครับ มันจมปากจม
ขอเอาไปดอก
ถ้าเพชรยังก็อย่าไปเขาเรียกว่าอะไร อย่าไป อย่าขาม
ขันหาทูบมี11 ดอก
แมนครับ
หาถูก21 ดอก
ครับ เสียมอยู่ไหนนกมาเสียมมา คนจีนลูก ฮะ อันไหนลูก เดี๋ยวมีหนังสือให้แต่ว่าเดี๋ยวนั่น
หน่อยนะครับ ตัวบอกเลข
เราต้องเคาะดูว่า
บดจุดบด
นะครับ
จุดเสียไปเท่านั้น
เสียไปตัวนี้
คนนี้คล่องคล่อง
เอาแหลมๆเสียบลง
เอาบ่
โอ้ยมึงอยู่เป็นจุดเหล็ก ก็คือไอ้โพงมันข้างในมันบ่
แม่นครับมันจะเป็นคลื่นสมองอะครับเห็นปะเคยเห็นสมองนั่นไหม
สมพ่อผู้เฒ่าที่กี่
เหมือนสมองลิง
เพิ่นมัน
เอาไปดองเหล่านี่สุดยอดเลย
นั่นแหละจะเล็กน้อยขุดอันไปหา
ดองเหล่าขาวนี่เลย
แม่พญาน่ะ
นี่เลย ข้าวก็มากกระทืบลง
ก็เฮาขุดเนาะขุดจนเมื่อย
เราบ่ได้รอเราใส่ร้านพุทธให้
มันจะอยู่ลึกไม่ลึกมันจะอยู่ที่ลักษณะโพรงมันเพราะว่าบางทีมันอยู่ไกลน้ำใช่ไหม พออยู่ไกลน้ำเขาก็จะบางทีขุดไปไม่มีก็มีได้ ต้องเข้าใจได้ต้องเคาะ น่าจะมีได้
ผมมีกับแป้งพุทธต้นน่ะต่อ
เอาวัชรพล ถือไว้ กด
ถ้าจังซี่มันสิเร็วบ่
ลองกดดู
มองนี่เนาะ
ตรงนั้นเนี่ย
มันสิเร็วบ่
ตรงนั้นน่าจะ
มันขึ้นมาใหม่นี่มันสิพอโพงเร็วเลย สมมุติว่าจังขึ้นมาใหม่นี่
โมเมนต์ยอดไปเลย
ปกติถ้ามันหดน้ำมันก็สิ ขึ้นเร็วยามมื้อคืน
ตัวไม่ต้องบุญเซย
อันนี้
ระวังดามเสียงครับโทรศัพท์
เดี๋ยวใครไปหาใบตองมีบ่ มันยังไม่ถึงเที่ยงเลยดิ เอาใครห้ามไม่ให้กิน
เป้าแม่พอดีก็มาแต่สารคามแม่
ได้
เอาจอบวะพี่
จอมึงเอา
ไม่ได้
ออกเด้อออกเด้อ
เนี่ยเอาทางไหนทางไหน
ทำอะไรครับพร้อมกัน
เบิ่งกันเบิ่งกัน
พี่แป้งถอยมา
เบิ่งกันเบิ่งกันเด้อ
อุ๊ย เอาสิตก
เรื่อยๆลูกไม่เป็นไร ไม่เจอเดี๋ยวก็ต้องเจอไม่เป็นไร
มีใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไก่แท้นี่ไก่แล้ว
ใกล้ถือขาแล้วเท่าบี
ถอยไปถอยมาตกเทาะข้องเลย
ใส่พลัง
มาเลยมาเลยนี่หรอกคุณมาเลย
นี่เจอแล้ว
นี่ครับ
ติดแน่นอนเหรอวะ
ใครไปเอาไอ้นั่นมาเอาคู่ถังหน่อยมาใส่ เดี๋ยวคู่ถังมาไปลูกหน้าห้องน้ำไปเอามา นี่ครับ นะครับขาวๆนี่คือเชื้อเห็ดปลวก เชื้อเห็ดโคน ครับ เขียวๆจะเป็นไตรโคเดอร์มา ต้องมีสีเขียวอันนี้คือจาปลวก ครับเอาใส่เอาเก็บใส่เอาเก็บใส่ เก็บใส่เอาใครไม่เก็บเก็บใส่เอา
ถ้า
นี่
นี่เดี๋ยวมันดูดมือเขาไปเลย
กัดไม่เป็นไร
จังถ่ายเขาเอื้อนจังปกติที่ในป่าบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเป็นโคกไหมครับพี่ไอ้ที่มันเป็นโคกเคลื่อน แต่ปกติถ้าพวก
โอ้ยมันกัดอีหลี
มันมีพวกปลวกอยู่ใต้ตัวนั้นก็ใส่ได้บ่ใส่ได้กัน
นั่นแหละ
หมดเลยบ่คะ
ได้กลิ่นเลย
ที่เฮาเห็นกัน
บ่ต่างกันมันบ่
ใช่มันคือเรากบไปคืนกบไปคืนกบไปคืนเอานี่เอาไปเป็นอาจารย์
แมน มันกัดนะ
มาแล้วกบไปคืนไปลูกเอาแค่นั้นไปเอาถือเอาเดินไป
อันนี้ปลวกใหญ่
ไปหาถัง เมื่อเราได้น้ำได้อะไรเราก็มาราดคืนเดี๋ยวเขาก็นั่นเองไปเรา
ไป
แต่จะใส่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าลองดูบ่บอกว่าถือหรือผิดใส่เข้าไป
ใส่ข้าว
เกินได้ไม่ได้นะครับ แต่ประมาณ 5 โล
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมด
เขาซุกได้ครับได้บ่บัดนี้
ได้ครับ
5 กิโล
บ่บอกเออลืมไป
กูต้องไปเสียวเขาไปเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวเอาคู่สีมาใหม่ตั้งน้ำเจ็ด
เอาก็ต้องไปลองเองไงอย่าเพิ่งเชื่อว่ามันได้ไม่ได้
อันนี้ซี่แล้วเนาะ
เริ่มต้น
ถุงหน่อยถุงหน่อยค่ะ
พี่จิ้มตักน้ำมาลูกตักน้ำไปช่วยกันตักน้ำเด้อตักน้ำมาใส่ที่นี่เอาจาปวกลงครับน้ำได้สะ
เอาจับปวกลง
เจ้าปวกนี่
นั่นแหละ
เจ้าหนึ่ง
ลงได้เลยครับ
ขุดมาอันนั้น
เดี๋ยวจะรู้ว่าใส่แค่นี้นะจำไว้นะ
ค่ะ
ใส่แค่นี้แล้วมันจะมีเสื้อขนาดไหนเดี๋ยวก็รู้ประมาณนั้น
อันนี้เรากะเอาใช่ไหมคะหรือว่าต้องใส่เป็น
จาปวกที่จริงเนี่ย เรากะเอาก็ได้ครับเอานิดเดียวก็ได้คือเชื้อมันจะค่อยขยายขยายไปเรื่อย
ไม่จำเป็นว่าเราจะเอามาเยอะขนาดไหน
อย่าเพิ่งเชื่อไปลองดู
จ้ะ
ค่ะ
เข้าได้บ่นี่
ข้าว5 กิโลข้าวสารข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
แม่นหาลิตรดอก
น้ำตักน้ำ
น้ำ100 ลิตร
100 ลิตร
โดยประมาณ
นี่ไงให้มันเต็ม
ผู้ใหญ่มีอยู่เด้อเมื่อกี้เดินมาเออชอบทำอะไรที่แบบนั้นครับ
น้ำที่ใส่พอท่วมหรือว่า
ใช่
ออกออกออก
แบบองค์สองเอาเขาจ่ายตั้ง
แล้วมันมีเหมือนกันไหมล่ะ
มีเหมือนกัน
ก็ลองดูว่าระหว่างข้าวเหนียวอย่างเดียวกับข้าวเจ้าอย่างเดียวกับผสมกันอันไหนมันดีใส่ถังก็ได้ลองทำดูครับนั่นแหละ
ที่นี่ตัวปงตัวปวกเขาก็ต้องเอาออกกันป่ะคะ
เราขอขมาเขาแล้วเขาเป็นอาจารย์ใหญ่เราแล้วเดี๋ยวเราทำเป็นเสร็จเราไปล่าให้เขาคืนได้เยอะกว่าเดิมครับเดี๋ยวเห็ดปวกเขาโตงานต่อไปก็ต้องมาเก็บเห็ดปวก
น้ำมัน
ไม่มีครับแล้วทีนี้มันจะมีไปขยายต่อเรื่องไซเดอร์คุยไซเดอร์ว่าแป้งทำไงจากอะไร
เขาทำมาจาก
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาทำจากลูกยอกับ
ใส่น้ำส้มสายชู
กล้วยน้ำว้า แต่เราจะชุบจากจุลินทรีย์จาปลวกเราจะหัวมันจะเป็นว่าเป็นเดี๋ยววันนี้จะได้ดูกัน
เป็นน้ำหมักที่
ได้มา mix กัน
แม่มันจะทำให้เปรี้ยว
ครับ เราชอบรสไหนเราทำอะไรประโยชน์อะไรนะครับ
อันนี้ชอบกินแอปเปิ้ลก็หมักแอปเปิ้ล
สมมุติว่า
ขึ้นอยู่
เก่าเดียนไปหมดอยู่ทั้งโน่นหมดก็ดีละจอมครับที่บ้านเถ่าให้เจ้าเปล่านะ
ใช่นี่ลองดูว่าจะเป็นไหม เพราะ ไอ้นี่ก็เป็นคนแรกที่ทำแบบสีคือกัน แต่ดั้งเดิมอาจารย์จะทำใส่ ถังใส่นี่มาปิดฝาแต่นี่เราเริ่มด้วยกัน เราเรียนรู้ด้วยกัน เป็นคนแรกที่เอาโอ่งมังกรมาเห็ดหรือเปล่าบ่แน่ใจ
แมน
แม่นบ่ ใครดูคลิปมันไม่รู้
จะอยู่ในถังสีฟ้า
สังเกตแล้ว
สมัคร
มันจะเป็นฟอง
เดี๋ยวต่อไปจะมาได้องค์ใหญ่
ที่ไปเบิ่งอยู่นั่นมันนะ
มูเจ้า
เธอเดียวแล้ว โอมังกร
อย่างเดียว ใครหิวข้าว
ไอเดียดีหิวค่ะหิว ข้าวมาก
โอ้ยเกวิชาแจกกันตัว ไป จะไปเรียกอ่อนที่ไหน
คือมีอันเดียว
นึงนึงนี่ว่านึงนึงกำลังหอนวิซ่า
บ่มีเป็นคู่ตีนี่ อันนี้แม่บ่